เมื่อตอน สิบโมงครึ่งที่ผ่านมานะครับศาลปกครองกลางก็ได้นัดไต่สวนทางผู้ตรวจการแผ่นดินซึ่งเป็นผู้ฟ้องครับโดยมีคำฟ้องเนี่ยนะครับที่ต้องการระบุระบุไว้ว่าการดำเนินการในการประมูล สามจี ที่ผ่านมานั้นอาจจะขัดต่อรัฐธรรมนูญรวมถึงขัดต่อพรบองค์กรจัดสรรคลื่นความถี่ด้วย ทางฝั่งผู้ฟ้องอย่างผู้ตรวจการแผ่นดินก็ส่งคุณเฉลิมศักดิ์จันทิมซึ่งเป็นเลขาธิการของสำนักงานผู้ตรวจการแผ่นดินมาเข้ารับการไต่สวนแล้วก็ให้ข้อมูลกับองค์คณะตุลาการศาลปกครองกลางครับ คุณเฉลิมศักดิ์บอกนะครับว่าการดำเนินการไต่สวนครั้งนี้ยังไม่แน่ใจเหมือนกันว่าทางด้านของศาลปกครองกลางนั้นจะต้องการข้อมูลในประเด็นไหนอย่างไรก็มีการเตรียมเอกสารและหลักฐานเอาไว้ครบถ้วนครับ และโดยผู้ตรวจการแผ่นดินเขาเห็นว่าการประมูล สามจี ของกสทช.จะขัดต่อรัฐธรรมนูญในมาตรา สี่สิบเจ็ด รวมถึงพรบองค์กรจัดสรรคลื่นความถี่ในมาตรา สี่สิบห้า จึงคิดว่าน่าจะมีการระงับการประมูลครั้งนี้เอาไว้ก่อนและดำเนินการให้ถูกต้องตามหลักเกณฑ์ เลขาธิการของสำนักงานผู้ตรวจการแผ่นดินยืนยันว่าทางผู้ตรวจการแผ่นดินไม่ได้มีเจตนาทำให้การออกใบอนุญาต สามจี ล่าช้าแต่เห็นว่าควรจะทำให้ถูกต้องชัดเจนซึ่งแม้จะช้าก็ยังดีกว่าปล่อยให้มีปัญหาตามมาในภายหลังนะครับ ส่วนทางด้านของโฆษกศาลปกครองกลางครับคุณไพโรจน์มินเดนก็บอกว่าวันนี้ศาลปกครองกลางจะยังไม่มีคำสั่งเกี่ยวกับคำร้องเรื่องของการประมูลใบอนุญาต สามจี ออกมาแน่นอนเพราะแม้จะมีการไต่สวนผู้ฟ้องอย่างผู้ตรวจการแผ่นดินไปแล้วแต่ว่าจะยังคงต้องรอการไต่สวนผู้ถูกฟ้องอย่างสำนักงานกสทช.ก่อนในวันพรุ่งนี้เวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีจากนั้นจึงจะมีคำวินิจฉัยเพื่อให้มีคำสั่งอย่างหนึ่งอย่างใดออกมานะครับ อันนี้ก็เป็นเรื่องของ สามจี นะครับที่ยังไม่มั่นใจเหมือนกันว่าตกลงวันพรุ่งนี้พอไต่สวนเสร็จแล้วคำสั่งที่ออกมาจะเป็นในรูปแบบไหนแต่เท่าที่หลายฝ่ายคาดการณ์กันเอาไว้หลักๆที่ทางศาลท่านอาจจะมีคำสั่งออกมาได้และที่ทุกฝ่ายจับตาดูกันอยู่ก็คือการคุ้มครองชั่วคราวเพื่อที่จะระงับการออกใบอนุญาต สามจี ออกไปก่อนเพราะว่ากำหนดการเดิมของทางกสทช.ก็คือว่าจะให้มีการออกใบอนุญาตภายในระยะเวลา เก้าสิบ วันก็จะไปครบกำหนดในวันที่ สิบแปด มกราคม ห้าหก แต่ว่าถ้าเกิดศาลปกครองมีคำสั่งคุ้มครองชั่วคราวออกมาก็จะทำให้การออกใบอนุญาตนั้นเป็นไปไม่ได้ตามกำหนดที่มีการวางเอาไว้หรือว่าหลักเกณฑ์ของทางกสทช.นะครับ จากเรื่องของ สามจี ครับผมพาไปดูเรื่องของกระทรวงแรงงานกันบ้างเพราะว่าทางรัฐมนตรีแรงงานคุณพเดิมชัยสะสมทรัพย์ออกมายืนยันชัดเจนครับว่าในสัปดาห์หน้าวันที่ ยี่สิบ พฤศจิกายนทางกระทรวงแรงงานนั้นจะมีการเสนอคณะรัฐมนตรีให้มีการปรับขึ้นค่าแรงขั้นต่ำ สามร้อย บาททั่วทั้งประเทศ เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัดนะครับหลังจากผ่านมติในส่วนของคณะกรรมการค่าจ้างกลางมาเรียบร้อยแล้วและการเสนอครั้งนี้ยืนยันว่าเสนอแน่ๆครับแม้จะมีเสียงคัดค้านออกมาจากภาคเอกชนโดยเฉพาะผู้ประกอบการที่ขอให้เลื่อนการปรับขึ้นค่าแรงขั้นต่ำไปเป็นปี สองพันห้า ห้าร้อยห้าสิบแปด แต่คุณประเดิมชัยยืนยันรัฐบาลพร้อมครับที่จะมีการตั้งคณะกรรมการร่วมกันระหว่างภาครัฐกับเอกชนเพื่อศึกษาผลกระทบรวมถึงแนวทางในการช่วยเหลือผู้ประกอบการต่อไป คุณประเดิมชัยย้ำด้วยว่าการปรับขึ้นค่าแรงครั้งนี้พิจารณาแล้วอย่างรอบคอบรวมทั้งรัฐบาลก็มีมาตรการทุกด้านในการช่วยเหลือภาคเอกชนไม่ว่าจะเป็นด้านภาษีด้านของการพัฒนาฝีมือแรงงานซึ่งการปรับขึ้นค่าแรงจะทำให้ประเทศเติบโตอย่างเหมาะสมพร้อมที่จะก้าวเข้าสู่ประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด มาดูทางฝั่งของลูกจ้างกันบ้างครับอย่างประธานที่ปรึกษาสหพันธ์แรงงานยานยนต์แห่งประเทศไทยคุณยงยุทธเม่นตะเภาก็บอกนะครับว่าทางเครือข่ายกำลังติดตามดูอยู่ว่าสัปดาห์หน้าคุณพเดิมชัยจะสามารถเสนอเข้าสู่ที่ประชุมครม.ให้ปรับขึ้นค่าแรงตามที่ให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนเอาไว้ได้หรือไม่เพราะว่าถ้าหากไม่เข้าครม.เนี่ยจะมีการเคลื่อนไหวทันที ส่วนกรณีที่ภาคเอกชนนั้นขอเวลาในการศึกษามาตรการในการเยียวยาก่อนเนี่ยนะครับอันนี้ทางผู้ใช้แรงงานก็เข้าใจถึงผลกระทบที่มีต่อผู้ประกอบการดีครับแต่เมื่อรัฐบาลมีการประกาศนโยบายเอาไว้แบบนี้ก็ต้องเดินหน้าต่อและรัฐบาลเองก็ต้องเป็นคนไปดูแล เอส เอ็ม อี ที่ได้รับผลกระทบไปด้วยแต่โดยส่วนตัวคุณยงยุทธเชื่อว่าการปรับขึ้นค่าแรงร้อยละสี่สิบนั้นถือว่าไม่ได้มากจนเกินไปเพราะคิดว่าความจริงค่าแรงของเมืองไทยน่าจะปรับขึ้นมาเป็นสี่ร้อยบาทต่อวันด้วยซ้ำเพื่อให้ทัดเทียมกับค่าครองชีพที่มีการถีบตัวเพิ่มสูงขึ้นนะครับ ส่วนฝั่งของนายจ้างอย่างคุณธนิตโสรัตน์ครับรองประธานสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยก็มองว่าภาคธุรกิจไทยโดยเฉพาะ เอส เอ็ม อี จะมีความเสี่ยงที่สูงขึ้นในการทำธุรกิจจากต้นทุนเรื่องของค่าแรงรวมถึงต้นทุนด้านต่างๆไม่ว่าจะเป็นวัตถุดิบหรือว่าด้านการขนส่งก็เลยทำให้มีทิศทางครับที่อาจจะมีการขยับราคาสินค้าขึ้นทำให้ เอส เอ็ม อี นั้นบางรายอาจจะถึงขั้นประสบปัญหาการขาดสภาพคล่องและถ้าหากว่าปรับตัวไม่ได้สุดท้ายก็อาจจะมีการปิดกิจการลงไป ส่วนมุมมองที่มีต่อมาตรการในการเยียวยาของภาครัฐก็ดูแล้วช่วยได้ไม่ได้มากเท่าไหร่ครับเชื่อว่าทางธุรกิจโดยรวมอาจต้องทยอยปรับราคาสินค้าประมาณไตรมาสที่สองของปีหน้าเพื่อที่จะลดภาระต้นทุนส่วนหนึ่งแล้วก็เพื่อความอยู่รอดเพราะว่าไตรมาสแรกนั้นจะยังคงใช้สินค้าที่มีการสต็อกของเดิมเอาไว้อยู่ขณะที่ธุรกิจส่งออกทิศทางเองตลาดก็ยังไม่ฟื้นตัวเหมือนกันอันนี้ก็เป็นการแสดงความเป็นห่วงจากผู้ประกอบการนะครับอย่างคุณธนิตถึง เอส เอ็ม อี ทั้งหลายว่าถ้าเกิดจะปรับจริงๆเนี่ยอาจจะต้องปรับได้ประมาณไตรมาสที่สองแต่บางรายถ้าเกิดว่าปรับแล้วสู้กับคู่แข่งไม่ได้อาจจะต้องถึงขั้นปิดกิจการด้วยซ้ำ จากกระทรวงแรงงานครับพาไปดูงานด้านคมนาคมกันบ้างเพราะว่าช่วงเช้าที่ผ่านมาตอน แปดโมงสามสิบเก้า เลิกดีครับเป็นเวลาที่ทางด้านของผู้ว่าการการรถไฟคนใหม่แห่งประเทศไทยหรือว่ารฟท.คุณประภัสร์จงสงวนได้เข้าไปปฏิบัติงานเป็นวันแรกรวมทั้งได้มีการมอบนโยบายให้กับพนักงานการรถไฟด้วย คุณประภัสร์บอกนะครับว่า การดำเนินนโยบายของทางการรถไฟต่อจากนี้จะมุ่งเน้นนโยบาย สี่ ข้อสำคัญด้วยกัน อย่างแรกครับก็เรียกร้องให้พนักงานการรถไฟทุกคนร่วมมือกันพัฒนาองค์กรโดยเฉพาะการเร่งปรับปรุงด้านการบริการ เพราะโดยส่วนตัวยอมรับเลยว่าการรถไฟนั้นกำลังประสบปัญหาการขาดแคลนตู้หัวรถจักรตู้โบกี้รวมไปถึงสายพานการขนส่งสินค้าจากปัญหาที่ไม่ได้มีการจัดซื้อจัดจ้างมาเป็นเวลานานเพราะฉะนั้นหลังจากรัฐบาลได้ผ่านการอนุมัติงบประมาณในการจัดซื้อมา หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น ล้านบาทแต่ว่าตอนนี้โครงการจัดซื้อนั้นยังล่าช้าอยู่มากก็เลยคิดว่าจะถือโอกาสนี้ในการหาหัวรถจักรให้เพียงพอต่อการใช้งานเป็นสิ่งสำคัญอันดับต้นๆเลยครับและถ้าหากว่าการจัดซื้อต้องมีการสั่งประกอบหัวรถจักรซึ่งจะใช้เวลาประมาณ หนึ่งถึงสอง ปีก็ถือว่าล่าช้าเกินไปเพราะฉะนั้นเลยเสนออีกทางเลือกหนึ่งที่สามารถจัดเช่าหัวรถจักรจากประเทศมาเลเซียเข้ามาได้เพราะว่าจะมีขนาดของรางเนี่ยเท่ากันเพราะฉะนั้นขนาดหัวรถจักรก็จะเท่ากับของประเทศไทยด้วยถือเป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะครับ แนวทางที่สองของนโยบายคุณประภัสก็บอกว่าจะปรับปรุงสภาพความเป็นอยู่ของพนักงานการรถไฟให้ดียิ่งขึ้นฟังแบบนี้ก็น่าจะมั่นใจได้ว่าปัญหาการสไตรค์หรือว่าปัญหาการนัดกันหยุดงานของพนักงานรัฐวิสาหกิจการรถไฟนั้นน่าจะมีลดน้อยลงอย่างที่สามครับก็คือการพัฒนาหารายได้เข้าสู่องค์กรจากที่ดินที่มีอยู่ในมือและหนึ่งในนั้นครับก็คือการไปเจรจากับบริษัทปตท.จำกัดมหาชนซึ่งมีการเช่าที่ดินกับทางการรถไฟอยู่และกำลังจะหมดสัญญาก็จะมีการเรียกให้มีการจ่ายค่าเช่าเพิ่มนะครับเพื่อให้เกิดรายได้กับการรถไฟและก็ลดภาระเรื่องของการขาดทุน อย่างสุดท้ายครับนโยบายสำคัญของรัฐบาลโดยเฉพาะรถไฟความเร็วสูงคุณประภัสก็เชื่อมั่นว่าศักยภาพของพนักงานการรถไฟจะสามารถบริหารรถไฟความเร็วสูงได้เองนะฮะซึ่งหลังจากนี้ต้องพิสูจน์ให้รัฐบาลเห็นว่าทางการรถไฟนั้นจะสามารถเป็นผู้บริหารรถไฟความเร็วสูงได้จริงๆซึ่งตัวเขาก็พร้อมจะไปชี้แจงกับรัฐบาลและเชื่อว่าไม่น่าจะมีปัญหาถ้าหากว่าการรถไฟนั้นจะมีการปรับปรุงองค์กรและการพัฒนาการเดินรถที่ชัดเจนมากยิ่งขึ้น รอดูนะครับว่าการรถไฟแห่งประเทศไทยซึ่งถือว่าล้าหลังมากๆถ้าเกิดว่าเทียบกับการรถไฟของประเทศอื่นๆในยุคของคุณประภัสจงสงวนมานั่งกุมบังเหียนอยู่จะมีการเปลี่ยนแปลงอย่างไรโดยเฉพาะการรับนโยบายของทางรัฐบาลมาทางรถไฟรางคู่รถไฟความเร็วสูงที่ในอนาคตจะมีบทบาทสำคัญในการลดต้นทุนด้านโลจิสติกส์ให้กับผู้ประกอบการรวมถึงจะสามารถช่วยลดราคาสินค้าให้กับผู้บริโภคที่ในอนาคตนั้นการแข่งขันจากต่างประเทศจะเข้ามามากยิ่งขึ้นนะครับ ปิดท้ายครับดูบรรยากาศการลงทุนของหุ้นไทยในช่วงครึ่งเช้าที่ผ่านมากันบ้างนะครับเพราะว่าวันนี้ค่อนข้างสวิงตัวพอสมควรตอนเปิดตลาดบวกขึ้นมาได้ประมาณสามจุดหลังจากนั้นก็ดิ่งลงไปอยู่ในแดนลบและพอสุดท้ายจริงๆครับก่อนปิดตลาดครึ่งเช้าเริ่มผงกหัวขึ้นมาได้อีกครั้งหนึ่งและปิดตลาดในแดนบวกโดยขึ้นมายืนอยู่เหนือ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ จุดได้สำเร็จนะครับแต่ว่าดัชนีนั้นปรับเพิ่มขึ้นมาเพียงแค่ หนึ่งจุดสี่หนึ่ง จุดเท่านั้นมูลค่าการซื้อขายอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสี่พันหนึ่งร้อยสิบสอง ล้านบาท เมื่อช่วงเช้าผมคุยกับทางผู้อำนวยการฝ่ายวิเคราะห์ของบล.ไอร่านะครับคุณสมพงษ์เบญจเทพานันท์โดยส่วนตัวก็เชื่อว่าดัชนีนั้นคงจะไม่หลุดระดับ หนึ่งพ พันสองร้อยแปดสิบ จุดครับโดยกลุ่มที่ควรจะหลีกเลี่ยงนะครับในช่วงนี้ก็คือกลุ่มของถ่านหินพลังงานแล้วก็อาหารซึ่งมีการประกาศผลประกอบการออกมาไม่ดีอย่างที่มีการคาดหมายกันเอาไว้โดยเฉพาะพลังงานเนี่ยยังซึมๆในช่วงของไตรมาสที่สี่เพราะฉะนั้นหลีกเลี่ยงได้ควรหลีกเลี่ยงและไปเข้าในส่วนของหุ้นกลุ่มอสังหาริมทรัพย์ซึ่งจะมีผลประกอบการที่โดดเด่นแทน ทางด้านของค่าเงินบาทกันบ้างครับเปิดตลาดมาช่วงเช้าวันนี้ก็ทรงตัวอยู่ในกรอบแคบๆครับอยู่ที่ สามสิบบาทหกสิบเจ็ด ถึง เจ็ดสิบ สตางค์ต่อหนึ่งดอลลาร์สหรัฐอ่อนค่าลงมาเล็กน้อยเท่านั้นครับจากปิดตลาดวันนี้ สามสิบบาทหกสิบหก ถึง หกสิบเก้า สตางค์ต่อหนึ่งดอลลาร์สหรัฐขณะที่ราคาน้ำมันดิบในตลาดล่วงหน้าไนเม็กบวกขออภัยครับปรับลดลงมาแรงพอสมควรนะครับสี่เหรียญมาอยู่ที่ แปดสิบสี่จุดสี่สี่ ดอลลาร์สหรัฐต่อบาร์เรลเพราะว่าทุกคนนั้นยังคงกังวลกับเรื่องของหน้าผาทางการคลังอยู่ ได้ราคาทองคำฟื้นตัวขึ้นมาได้ครับขึ้นมา ห้าสิบ บาทในช่วงเช้าวันนี้มาอยู่ที่ สองพัน ขออภัยครับราคารับซื้อทองคำแท่ง สองหมื่นห้าพันห้าสิบ ขายออก สองหมื่นห้าพันหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทและรูปพรรณขายออกบาทละ สองหมื่นห้าพันห้าร้อยห้าสิบ บาทครับ พักกันก่อนสักครู่นะครับช่วงหน้ามาดูข่าวต่างประเทศกันบ้างครับ